โรงเรียนที่ 412 ครับ โรงเรียนบ้านไร่ถิ่นน้อย อาจอำรุง ตั้งอยู่หมู่ 6 ตำบลไร่มะขาม อำเภอบ้านลาด จังหวัดเพชรบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบุรีเขต 2 โรงเรียนบ้านไร่ถิ่นน้อย ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม พุทธศักราช 2479 โดยขุนพิทักษ์เขตประชา นายอำเภอเป็นผู้ก่อตั้ง กับนายเกียวพันธเภสัช ศึกษาธิการอำเภอเป็นผู้ดำเนินการจัดตั้ง และขุนวิเทศการุณการชดมหาขันธี ศึกษาธิการจังหวัดเพชรบุรีเป็นผู้เปิดครั้งแรกให้ชื่อว่าโรงเรียนประชาบาลตำบลไร่มะขาม ขึ้นอยู่ในท้องที่อำเภอหนองจอกจังหวัดเพชรบุรี เปิดเรียนครั้งแรกมีนักเรียนจำนวน 70 คน อาศัยสถานที่สาธารณะกลางบ้านไร่ถิ่นน้อยเป็นที่เรียน พุทธศักราช 2482 ได้สร้างอาคารเรียนถาวรขึ้นมาใหม่ในที่ดินของชาวบ้านแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ใกล้เคียงกัน สร้างเป็นเรือนไม้ถาวร 2 ห้อง ออกมุก 1 มุก มีห้อง 3 ห้องปะกั้น ภายในไม่มีอาคาร 13.60 เมตร เสาไม้มะค่าหลังคามุงกระเบื้อง สิ้นค่าก่อสร้าง 1,200 บาท โดยทางการออกให้ 500 บาท ทางการโคตรใจดีเลย ค่าเงินในสมัยนั้นนะฮะ อาคารหลังนี้สามารถรับนักเรียนได้ถึง 200 คนนะฮะสำหรับที่ดินพระอาจารย์เหลือ วัดเขาทะโทน มอบกรรมสิทธิ์ให้เป็นการกุศล รวมเนื้อที่ 3 ไร่เศษ เมื่อสร้างเสร็จเปิดป้ายอาคารเรียนชื่อว่าโรงเรียนประชาบาลตำบลไร่มะขาม 1 อาจอำรุง บ้านไร่ถิ่นน้อย เมื่อทางการยุบตำบลหนองกระเจ็ดมารวมด้วยอีกหนึ่งตำบลจึงมีโรงเรียนเพิ่มขึ้นอีก 2 โรง คือโรงเรียนบ้านซ่อง และโรงเรียนวัดหนองไม้เหลือง โรงเรียนนี้เปลี่ยนชื่อใหม่ว่าโรงเรียนประชาบาลตำบลไร่มะขาม ดำรงอยู่ด้วยงบประมาณการประถมศึกษา ปัจจุบันนะครับ โรงเรียนเปิดทำการเรียนการสอนระดับชั้นอนุบาล 2 อนุบาล 3 และป.1 ถึงป.6 ครับ มีนักเรียนจำนวน 21 คน มีผู้บริหาร 1 คน ครูประจำการ 1 คน พนักงานราชการ 1 คน ครูอัตราจ้าง 2 คน ธุรการ 1 คน นักการภารโรง 1 คน มีนางสาวสุภลักษณ์คำขยาย ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา อุปสรรคในการเรียนการสอนครับ 1. โรงเรียนต้องควบห้องเรียน 2 ห้องต่อครู 1 คน ขาดแคลนงบประมาณจ้างครูช่วยสอน 2. ครอบครัวนักเรียนส่วนใหญ่มีฐานะยากจนประกอบอาชีพรับจ้าง นักเรียนอาศัยอยู่กับปู่ย่าตายาย นักเรียนขาดความอบอุ่นและการดูแลใส่ใจ 3. โรงเรียนมีสภาพอาคารที่ชำรุดทรุดโทรมความจำเป็นต้องปรับปรุงซ่อมแซมอาคารเรียนห้องสมุดโรงเรียน ซึ่งเป็นอาคารไม้ที่ชำรุดเช่น พื้นห้องบันไดฝ้าและหลังคา เพื่อให้มีความคงทนแข็งแรงและปลอดภัยสำหรับนักเรียน สิ่งที่โรงเรียนต้องการรับความช่วยเหลือนะครับ 1. งบประมาณสนับสนุนในการจ้างครูอัตราจ้าง 2. งบประมาณสำหรับการบำรุงอาคารสถานที่ที่ชำรุด 3. อุปกรณ์การเรียนวงเล็บก็มีกระดาษ A4 ด้วยนะครับ 4. เครื่องคอมพิวเตอร์ 5 เครื่องปรินเตอร์ 6 สนามเล่น 7 ทีวีจอแบน 8 สีน้ำมันสีต่างๆ 9 ระบบไฟฟ้าในโรงเรียน 10 อื่นๆ ตามที่จะให้ความอนุเคราะห์นะฮะ สามารถติดต่อกับทางโรงเรียนโดยตรงได้ที่ นางสาวสุภลักษณ์คำขยาย ผู้อำนวยการโรงเรียนโทร 0987932855 นางสาวยานิสาคำเพ็งครูผู้ช่วยโทร 0804299589 นะครับนางสาวอารยาศรีดาพันธ์พนักงานราชการโทร 0959544329 นางสาวชัชดาพร กองสวัสดิ์ครูอัตราจ้างโทร 0822572557 นะฮะ เบอร์จะสวยกันไปหน่อยนางสาวไอรดาแสงกระจ่างครูอัตราจ้างครับโทร 0925181632 นายสุนทรพันนกเจ้าหน้าที่ธุรการครับโทร 0814490761 นะฮะหรือท่านใดที่ต้องการสนับสนุนโรงเรียนก็สามารถสนับสนุนได้ครับช่องทางชื่อบัญชีเงินรายได้สถานศึกษาโรงเรียนบ้านไร่ถิ่นน้อย ธนาคารกรุงเทพเลขบัญชี 703 046 0081 สาขาเพชรบุรีนะครับไม่ใช่เพชรบุรีตัดใหม่นะครับจังหวัดเพชรบุรีข้อมูลการเดินทางแบบง่ายๆเลยครับอันแรกก็คือเดินทางด้วยรถไฟจากสถานีหัวลำโพงถึงสถานีวัดเขาทะโมนก็ถ้าเดินทางโดยรถทัวร์ก็ลงที่สถานีขนส่งบ้านลาดอำเภอบ้านลาดนะฮะถ้าทางเครื่องบินก็ <laughs> เพชรบุรีอย่านั่งเครื่องบินกันเลยครับนะฮะ เรามาดูข้อมูลการเดินทางไปที่โรงเรียนกันเลยนะครับ โรงเรียนบ้านไร่ถิ่นน้อยจังหวัดเพชรบุรีนี่นะฮะ อยู่ตรงนี้เลยครับ เน็ตช้าครับ แม่ กว่าจะโหลดได้ โหลดอีกสักนิดนึงฮะ รอทนสักนิดนึง ตัดไปเลยแล้วกัน โรงเรียนบ้านไร่ถิ่นน้อยนะครับ อยู่ใน เรียกได้ว่าเป็นในหมู่บ้านเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็ดีที่เขามี Google Street View ให้นะครับ เข้ามาปุ๊บก็จะเจอเลย เป็นโรงเรียนที่ไม่ได้อยู่ในถิ่นทุรกันดารครับ เดินทางไปที่โรงเรียนค่อนข้างง่ายนะครับสบายๆ แต่ว่า โรงเรียนก็มีนักเรียนที่จะต้องดูแลแล้วก็ ต้องการรับความช่วยเหลือในด้านต่างๆตามที่บอกไปแล้วนะครับ โรงเรียนเนี่ยมีอาคาร2อาคารใหญ่ๆนะครับ มี2ชั้นเป็นอาคารสมัย เก่า สมัยดึกดำบรรพ์ ไม่ใช่อาคารคอนกรีตนะฮะ ก็จะประมาณนี้ครับ อย่างนี้ ให้ดูแค่นี้พอนะครับ เรา ไปดูการเดินทางจากกรุงเทพมหานครไปที่โรงเรียนกันเลยนะครับ ข้อมูลการเดินทางจากกรุงเทพมหานครไปที่โรงเรียนบ้านไร่ถิ่นน้อยเนี่ยนะครับระยะทาง142กิโลเมตรไปทางสมุทรสงครามนะฮะอย่าอ้อมไปทางลาดลีนะ ก็ใช้เวลาเดินทางประมาณ2ชั่วโมงแล้วครับไปเช้าเย็นกลับได้เลยแวะชะอำหาอะไรทานสักนิดด้วยนะฮะข้อมูลก็ประมาณนี้ละครับเป็นโรงเรียนที่ใกล้กรุงเทพสามารถไปได้เลยนะครับติดต่อกับทางโรงเรียนได้ ทุกคนสำหรับท่านใดที่มีความสงสัยและข้อซักถามเพิ่มเติมนะครับสามารถติดต่อเราได้ที่เพจโครงการช่วยเหลือโรงเรียนยากจนในถิ่นทุรกันดารนะครับสามารถส่งข้อความมานะครับหรือว่าคอมเมนต์ได้เลยเรามีแอดมินตอบตลอดนะครับและกลุ่มไหนท่านใดที่ทำจิตอาสาเป็นครั้งแรกนะครับสามารถขอคำปรึกษาได้โดยตรงเลยนะครับยินดีมากๆนะครับขอบคุณครับ